เหมือนกับว่าวัวเทาอยู่ในร่างของวัวแดงเนาะ
ครับ
ปกติแล้วพี่น้องครับหันหางัวบราห์มันสีแดงนี่กล้ามเนื้อจะบ่หลายปานนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหนะครับผม
ผมครูแซมนะครับ
ครับ
จาก JT จอมทัพบราห์มันแคทเทิล
ครับ
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้นะครับบัวไงว่ามื้อนี้คุณครูนะครับสิพามาเบิงฟาร์มบราห์มันเลือดร้อยนะครับที่เฮาเลี้ยงอยู่ในนี่นะครับเพราะว่าไงมีแต่เลือดร้อยนะครับมันว่าคุณครูครับ
แม่นครับมีเตือนอะไรครับ
แล้วก็มีดีกรีได้รางวัลหลายรายการอยู่นี่นะครับว่าไงว่านะครับมื้อนี้ฟาร์มเฮาอยู่ไสครับคุณครู
อยู่บ้านหนองพลน้อยนะครับตำบลกุดขอนแก่นอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ
ป่ะพาหอยเบิ่งนะครับวันนี้พี่น้องครับวันนี้คือเป็นฟาร์มเล็กๆน้อยๆเขาเนาะแต่ว่าบ่แม่นเล็กดอกครับเพราะว่าไงกับทัดรัดนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเขาพัฒนาสายพันธุ์ระดับโลกด้วยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็จะมีพันธุกรรมดีๆเท่านั้นพี่น้องครับอันนี้เขาเรียกว่างัวสายเทานะครับ
ครับนะครับ
คุณครูครับเป็นอย่างคุณครูคือสื่อแต่งัวสายเทาเข้ามาอยู่นี่ผมถามก่อน
ด้วย ความชอบครับส่วนตัวนะครับงัวเฒ่านี่มันเป็นงัวที่มีรูปร่างที่ใหญ่นะครับกล้ามเนื้อใหญ่แล้วก็
ครับ ครับ
โครงสร้างใหญ่ก็เลยมักครับด้วยครอบครัวก็มักนำกันก็เลย
ครับ
สายเทาหลายกว่าแดงครับ
ครับ
แต่แดงก็มักคือกันครับ
ครับว่าไงมาคือว่าไงเขาจะเติมเนื้อก่อน
พี่ครับ ครับ
ค่อยมาเติมสีเนาะ
ครับ
ผมบอกถือบ่
ถูกครับถูกครับ
ไปพาเบิ่งตัวที่ชอบสุดในฟาร์มเลยสวยๆสดๆเป็นสายเทาของเขานะครับเนาะบอกไงว่าอันนี้แดงเขาก็มีเทาเขาก็มี
มีครับมี ครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับเนาะ ตัวนี้ซื้อหน่อยนะครับตัวนี้
น้องเคที่ครับ
น้องเคที่
น้องเคที่ครับ
น้องเคที่เคที่เนาะเอาคุณครูครับจูงผมเนี่ยวันนี้พี่น้องครับขออนุญาตให้คุณครูเพิ่นจูงว่าให้เบิ่งครับวันนี้นะครับขออนุญาตมาเบิ่งฟาร์มของจอมทัพพี่น้องครับนะครับแกถือว่าเป็น บ่เคยออกคลิปใส่มาก่อนนะคุณครูเนาะ
ยังครับยังครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับพี่น้องครับเป็นครั้งแรกที่จะได้มาโชว์ความงามของเขาครับพี่น้อง อ่ะน้องเคที่นี้ได้ยินข่าวว่ามีรางวัล มีถ้วยรางวัลนะพอมาตัวนี้วะครับ
มีก็มี เป็นป้ายครับเป็นธงนะครับ
ครับ
อ่า
อ่ะขออยากถามประวัติของเขาครับงวดตัวนี้พ่อเขาตัวไหนครับตัวนี้ครับ
ครับ JDH มิสเตอร์แมนโซ่734ไหมครับ734
อันนี้คือ JD เฮจินเนาะสาย JD เฮจินนะครับเนาะเป็นว่าไงเป็นสายเนื้อ
ทับ6 ครับ ครับพ่อเขา ครับ
พี่น้องครับ JD เฮจินเราแม่เขาด้วยครับคุณครู
แม่เป็น H พ่อสายแม่เป็น CY ครับ CY โดยที่พ่อเขาเป็น H Polari ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
บอกไงว่าตัวนี้คือบอกไงว่าสายแม่เขาจะเป็นสาย CY
ครับ
แต่สายพอเป็นสาย JD เฮจิน
ครับ
นะครับบอกไงว่าสายนี้นะครับหากผู้ใดอยู่ในวงการงัวเท่าจะหูครับบอกว่าเป็นสายที่อมตะเนาะนะครับพัฒนางัวบราห์มัน
ครับ
เท่านี่มานานพอสมควรพี่น้องครับคุณครูครับจุดเด่นเขาคืออย่างงัวตัวนี้
ตัวนี้เป็นงัวที่กล้ามเนื้อหลายไหมครับ
กล้ามเนื้อหลาย
หลังกว้าง พี่
เอาพี่น้องครับตัวนี้คือวงงานกล้ามเนื้อหลายแล้วก็
ครับผม
ไหล่กว้างเนาะนะครับ
ไหล่กว้างครับ
แล้วก็ลำตัวยาว
หลังกว้าง ใช่ครับ
ลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าพี่น้องครับตัวนี้ครับเบิ้งที่แรกครับวงไงวันนี้คุณครูผมไม่ได้อาบน้ำเขาซื้อนะครับวันนี้เขามาจับจูด
ครับ เนี่ยครับ
มาแบบว่ามาหากันซื้อนะครับมาเยี่ยมครับพี่น้องคือลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับสะดือดีพี่น้องครับแล้วก็ไหล่กว้างนะครับเนื้อหนังหนังหนาซายใหญ่ นะครับแล้วตะหนอกตรงกับขาหน้าพี่น้องครับ
คอขาก็ดีครับตัวนี้ครับ
แต่ว่าหลังเขานี่แตกเลยนะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ตอนนี้นะครับเขาอายุจะเดือนนะครับคุณครูครับ
18 เดือนครับ 18 เดือนครับ
18 เดือน ตำแหน่งของการจับหางกับสุดนะคุณครูเนาะ
ครับแม่นครับ
นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ ขึ้นมานะครับขาแข้งขาก็ดีนะครับคุณครู
ครับครับข้อขาก็ดีครับแข็งแรงตรง
ตอนที่เขาเอาของสนามประกวดเคยประกวดผมไหนนะครับว่าตัวนี้
ไป
สนามใดเนี่ย
ห้วยแถลงล่าสุดป่ะครับ
ห้วยแถลง
ครับงานห้วยแถลงงาน
เอาเขารุ่นไหนครับของห้วยแถลงนี่เอาเขารุ่นไหนครับ
บุรีรัมย์บึงแก 16 เดือน
16 เดือน
ครับ
ได้ที่ใดครับงวดตัวนี้
intermediate ตัวนี้มันได้ที่4ป่ะครับในห้องมือนะครับ
ที่สี่แต่ว่ารุ่นนี้น่าจะหลายนะครับ
ลายครับ
ประมาณ60 ตัวว่ารุ่นนี้ที่ยังไงตอนนั้นที่เขาประกวด
รุ่นนี้ ในห้องครับแม่ครับในห้อง14ครับ
14 ตัว เอาแล้วรุ่นไหน14 ตัว
ครับ
ในที่สี่ถือว่าธรรมดาเนาะเพราะว่ามันจะมีรุ่นหนึ่งบักหลายเลยครับพี่น้องครับมันแล้วแต่รุ่นนะครับ
ครับ ครับ แม่นครับ
แต่ว่าตัวนี้คือเป็นงัวเฒ่าที่กล้ามเนื้อดีเนาะ
ครับ
ตอนเด็ก ได้ที่สาม อ่ะพี่น้องครับวันนี้คุณว่าตอนเด็กหน่อยได้ที่สาม มันแล้วแต่ช่วงครับบางเทื่อมันอยู่ที่น้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ ครับ
ครับการให้อาหารเพราะว่าการเลี้ยงวัวประกวดมันต้องเรื่องอาหารเนาะ
ครับ
หลายๆปัจจัยพี่น้องครับแล้วก็ความเชื่องครับการจูงนะครับพี่น้องนะครับ
ครับ
คุณครูชอบที่สุดก็คือเรื่องอะไร
กล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้อเนาะ
ครับ
พี่น้องครับกล้ามเนื้อเขาบอกว่าเป็นแบบว่ามะนาวตัดเลยเนาะครับเนาะแล้วก็จับมาลงมาลึกพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
นะครับ ตัวนี้เขาซื้อมาจากฟาร์มไหนครับว่าตัวนี้บอกได้บอกเลยว่าเกิดที่ฟาร์มเขานี่
ได้ครับได้มาจากหมอปิยพงศ์ครับ
หมอปิยพงษ์เนาะ
ครับพี่ปิยพงศ์ฟาร์มครับจากนครสวรรค์ครับ
ครับ ครับ
กลุ่มปากน้ำโพครับ
ครับผมตอนนี้อยู่น้ำเฮาจะเดือนแล้วครับว่าตัวนี้
มาอยู่น้ำเฮา จะเข้าเดือนที่3นี่แหละครับ
เขาเดือนที่สามเนาะ
ครับ
มีความคิดว่าต่อไปเขาสิพัฒนาอย่างไรครับว่าตัวนี้
จะบีดให้มัน pigment มันเข้มขึ้นไหมครับพี่
อ๋อจะ pigment เพิ่มขึ้นคือว่าไงวันนี้เขาเป็นงัวเฒ่า
ใช่ครับ
แต่บ่มีความโบดเนาะ
ใช่ครับ ครับ
นี่เขาสิใส่พอได้ครับคิดว่า
อยากใส่435ไหมครับ
435เนาะ
ครับอินเนชั่น435ครับ
โอเคครับปะดูตัวต่อไปวันนี้นะพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งอะไรตัวหัวมันสิเดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะครับ
ครับ
ปะดูตัวต่อไปนี่คือเป็นงัวคือว่าไงคนมักสไตล์งัวเนื้อ
ลุง
งัวที่มีกล้ามเนื้อหลายพี่น้องครับเป็นงัวบราห์มันเทา
เอาเขาเอามันเขาเลย
ถ้าบ้านเขาก็เอิ้นว่างัวบราห์มันสีขาวเนาะงัวสีขาวแต่ในวงการงัวบราห์มันเขาเอิ้นว่าวัวเทา
ครับ
ครับ ปะเบิ้งตัวต่อไปพี่น้องครับวันนี้เขาสีฟ้าเบิ้ง
นางเอกครับอันตัวนี้นางเอกครับ
ตัวนี้นางเอกได้บ่
นางเอกประจำฟาร์มครับตัวนี้
คือว่านางเอกประจำฟาร์มครับคุณครู ชอบที่สุดนะครับตัวนี้
ครับครับ
คือว่ามักงัวเท่าคือมักงัวแดงผมที่ว่าเป็นนางเอกคนนี้ครับ
ผู้ใดมากก็มัก สีแดงนะครับเวลาคนมาเยี่ยมครับ
โอ้ผู้ใดมากกับเป็นมักสีแดง
แม่นครับก็เลยให้เป็นนางเอกครับ
ครับเอาแต่ว่ามันเป็นงัวแดงเหมือนกับว่าวัวเทาอยู่ในร่างของวัวแดงเนาะ
ครับ
ปกติแล้วพี่น้องครับหันหางัวบราห์มันสีแดงนี่กล้ามเนื้อจะบ่หลายปานนี้ นะครับ ตัวนี้ขออนุญาต สอบประวัติกันครับตัวนี้ลูกตัวอะไรครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกล็อกสตาร์625นะครับพ่อเขา
ล็อกสตาร์ 625เบื้องน้ำไตเขาพี่น้องครับเบื้องสะดือครับแทบจะ
ครับ
ระนาบไปกับตัวเลยครับพี่น้องนะครับผมบอกเลยว่างวดตัวนี้กล้ามเนื้อหลายได้เนาะ
หลายครับ
สิ่งแล้วแม่เขาได้ครับ
แม่TDC สาย ยังก่อนนะโยม ไป อิลิแกนครับ
อ๋ออีเลแกนเนาะครับเนาะเอาว่าไงวันนี้เขาถามแบบจับจูดเพราะว่ามือนี้มาบ่ได้
อิลิแกนครับ พ่อเขาอิลิแกน
<laughs> เอาไปเพชรเอาเบิ้งเลยแต่ว่าเขาถามกันแบบว่า
ครับ อิลิแกนครับพ่อเขา
บ่ได้ให้กันบ้านมานะคุณครูเนาะแต่วันนี้มันได้มาเยี่ยมครับนะครับแล้วก็ตัวนี้จุดเด่นคือเขากระโหลกใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
เนื้อหนังพี่น้องครับหนังหนาซางใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำตัวยาวมากครับตะหนอกมันตัวผูเลยพี่น้องครับ
ครับ
สิ่งที่คุณครูชอบและคนทั้งหมดที่ชอบคืออะไรครับงอตัวนี้
คือความ smooth ไหมครับ
ความ smooth
แล้วก็หลังที่แข็งแรงดีครับแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันหลายตัวนี้ครับ
โอ้ หันถามราคานี่ มีคนให้ราคาครับว่าตัวนี้
<laughs> เมื่อกี้แตะกอนก็มีอยู่ครับ
แต่ก่อนมีอยู่
มีครับ
ฮอด500,000เกินวะครับ
บ่
ตอน
ถึงนั่นหรอกครับพี่
ว่าคือกันตอนนั้นมันวะครับ
ครับ
ฮะ
ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นมีคนเคยมาให้ราคานะเพราะว่าผมเบิ้งแล้วนะงวดตัวนี้ถือว่าเป็นงวดที่
ครับ
smooth นะครับแล้วเป็นงวดที่โบดพี่น้องครับโบดเข้มเลยนะครับคือคลิปหูดำนะครับแล้วก็ลำโตเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เอ้าแบรนด์ 3A ตัวนี้
3A ครับ 3A
โอ้แสดงว่าผมมองแล้วว่ายังคือมองไงวันนี้คือสไตล์ 3A คือจะเอาวัวเทามาอยู่ด้านของวัวแดงครับเพิ่นว่าเพิ่นบีดออกมาคือว่าไงงามตัวนี้ครับเคยมีรางวัลอย่างบ่ครับวัวตัวนี้
ตัวนี้ห้วยแถลงครั้งที่1เนาะ ได้ที่5เนาะ
ได้ที่ 5
ครับ ครับ
แต่ว่างัวแดงจะมีคนเขามาเอามาประกวดหลายเด้
เยอะเยอะมากครับโอ้เกือบ30อะครับ
เกือบ30 เนาะ
ในห้องนะครับครับ
ในที่หาถือว่าธรรมดาเดี๋ยวรอให้เขาเต็มกว่านี้
ครับ
ทันฮาบอกว่ามันตัวแม่คนคิดว่ามันตัวผู้หรือว่าตัวนี้มันว่าครับคุณครูครับคิดว่า
ครับ แม่นครับแม่นครับ ผู้ใดมาฟาร์มกันย่างไซเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ
เอาคุณครู แม่นครับหันผู้ใดมาฟ้าแม่ในตัวนี้เลย
พี่ <laughs> แม่นครับ
เล่นกระมูนะพอเนาะแต่ผมเบิ้งแล้วตัวนี้ว่ามันง้อตัวผู้นะพี่น้องครับตัวนี้เป็นง้อตัวแม่ที่กระโหลกหนาใหญ่แข้งขาใหญ่แล้วก็เนื้อหลายตอนนี้เขาจะเดือนนะครับคุณครู
ครับ ตัวนี้24เดือนครับ
24 เดือน
ท้อง ดูดอฟ851ประมาณ
ท้องรูดอฟ851
2เดือนครับ
2 เดือนแล้ว
ครับ
แยกเพศป่ะครับ
แยกเพศครับ
ว้าว <laughs> แสดงผลว่าขายพี่น้องครับตัวนี้นะครับถ้าเบิ้งผลงานเนาะตัวนี้ครับมันว่าผสมรูดอฟ851ไว้พี่น้องครับก็ถือว่าผมเบิ้งตัวนี้เนาะ งวดตัวนี้นะพี่น้องครับถือว่าอนาคตไกลนะพี่น้องนะครับแล้วก็ เบิงเบิงกับบ่เบื่อนะครับเนาะมันบ่ครับไม่เบื่อ
ครับแมนครับแมน
เพราะว่ามันเป็นงัวที่ให้เบิ่งก็ได้เอาผมอย่างเท่านี้มันบ่ค่อยมีแสงพี่น้องเขากระโหลกใหญ่นะครับ แล้วก็เขาบ่เป็นงัวบ่เป็นเฟรมใหญ่เป็นงัวเฟรมกลางคือว่าไงว่าเขาจะเพิ่มกล้ามเนื้อมาก่อน คือบางตัวจะเป็นกระดูกโครงสร้างมาก่อนเนาะแต่ตัวนี้เขาดึงโครงสร้างลงมา
ครับแมนครับ
แต่ว่าเพิ่มเนื้อพี่น้องครับ เห็นบ่เนื้อหลายคักตัวนี้นะครับขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่งเนื้อนะครับตัวนี้ เนื้อเต็มเลยพี่น้องครับ แล้วก็พุ่นกกหางกระใหญ่พี่น้องครับตัวนี้นะครับ ถือว่าบ่ธรรมดา ซื้อยังครับน้องนี่ครับ
น้องเอมม่าครับ
น้องเอมม่า
ครับ 3A
อ๋อแต่ก่อนให้ปลุกกันแล้วโพสต์ดูๆเป็นตัวนี้เนาะน้องเอมม่าเอมม่านะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมยอดไลค์เยอะสุดใน
ครับ
3A
ครับ
เราซื้อมาเลยนะครับ แสดงว่าเขาเอาแต่พองวดที่สวยที่สุดแล้วก็ดีสุดของแต่ละฟาร์มเอาอยู่นี่เห็นไหมครับ
ซื้อ <laughs> ประมาณนั้นครับพี่
ไป ดูตัวต่อไปครับคุณครู
ครับ
พี่น้องครับเห็นบอพี่น้องเขาเจ้ามีพันธุกรรมที่ดีนะครับเอามาไว้อยู่นี่เพื่อว่าอันนี้คือ
อาลูก
ความฝันของแต่ละคนนะครับหากผู้ใดมีกำลังทรัพย์เนี่ยคนก็จะเอา งัวที่พันธุกรรมดีๆมาไว้เพื่อที่พัฒนาต่อยอดพี่น้องครับ
เอาเขาเลยครับ
อันนี้คืองัวเลือดลอยพี่น้องเด้อนะครับ พันธุกรรม ที่ผมไล่สายพี่น้องฟังนะครับ เอาไปดูตัวต่อไป
ตัวเล็กไหม
เอามึงแม่ลูกคู่นี้เลยเนาะไม่ต้องออกเขาได้เพราะว่ามันเพิ่งคลอดลูกเนาะ
ครับ ครับครับครับ ครับ
ตัวนี้นะเพิ่งแล้วนะครับเป็น SM น่าจะมาจากสมานฟาร์มนะผมว่า
ใช่ครับ สายล้อฟอร์ดครับ
นะครับตัวนี้ อันนี้สาย
แม่เป็นสายล้อฟอร์ดครับ
แม่เป็นสายรอฟอร์ดเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกตัวใดครับนี่
ลูกแคปรามครับ JDH แคปรามแมนโซ่ไหมครับ
ลูกแคป ครับ
แคปรามแมนโซ่
จุดเด่นของเขาคือลำตัวที่ยาวเนาะงัวตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นงัวที่โบดนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ ก็คือเป็นงัวงานเป็นงัวโบดเนาะถ้าใส่พอแดงก็อาจจะแดงนะครับอนาคตข้างหน้านะครับ ตัวนี้จุดเด่นของลูกเขาจึงมือนะครับตัวนี้
เดือนหนึ่งพรุ่งนี้ครับ
ฮะยังไม่ถึงเดือน
ครับ
หลังแตกกันเนาะ
ครับ
แมนบอ
ครับ
พี่น้องครับนี่เบิ้งงัวหน่อยๆในหอดเดือนครับมืออื่นเดือนหนึ่งเนี่ยหลังแตกแล้วพี่น้องครับตัวนี้ แสดงว่าพันธุกรรมของเขานะครับ เขาส่งมาที่ต่อของลูกเขาเนาะ
พ่อสายวุฒิศักดิ์
ครับนะครับ1 เดือน ตอนนี้รอให้เขาอายุประมาณสัก6 เดือนก่อน มันจะเริ่มเป็นตัวงัวเนาะตัวนี้มันยังเบิ้งให้ได้ออก
ครับ
ตามค่ะยาย่า
น้องยาย่าคือพี่น้องครับน้องยาย่าเนาะอันนี้เขาเพิ่งคลอดลูกปะไปเบิ้งตัวต่อไปครับคุณครูนะครับ ผมมักได้ฟังทั้งนี้สองตัวนี้มันเป็นหัวสาวอยู่ เขาสามารถที่สีเบิ้งต่อได้นะครับ แล้วก็เขาเพิ่งคลอดตัวนี้โอ้ใหญ่คักเนาะ
ครับ
สาวสวยในฟาร์ม สิบ่ได้มามีกล้องวงจรปิด24 ชั่วโมงครับพี่นี่มีบ่นี่
<laughs>
ยังต้องมีกล้องวงจรปิดครับเดี๋ยวคนสิมาเบิ้งนี่นะครับ
เอาไฟใหม่ เอาออกเพราะว่าไฟใหม่
<laughs> เอาออกเพราะว่าไฟไหม้ แบรนด์นี้ไม่ต้องพูดรูปหัวใจนี่
ครับ
นะครับ อันนี้มาจากฟาร์มไหนครับนี่
รุ่งเจริญฟาร์มครับ พี่พินโยครับ
รุ่งเจริญฟาร์มผมดูไลฟ์สดตลอดเนาะนะครับเนาะกถือว่าเป็นของ
ครับ
12 breeder ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับบอตัวนี้
ตัวนี้4 ปีครับ
4 ปี
ครับ
เขาเอามาตอนไหนเขา ตอนนั้นเป็นแม่สาวอยู่วะครับ
ครับ11เดือนครับเอามา
เอามาอย่างได้ยานมมันวะครับตัวนี้
ใช่ครับ11เดือนครับ
อันนี้คือเป็นงวดตัวแรกของเขาในฟาร์มบอลนี่คือยังไง
แม่นเลยครับตัวรักตัวแรกเลยครับเนี่ย
เก็บก้อนแรก
เงินเก็บก้อนแรก
ครับ
ใช่ค่ะ
เอาไปอย่างคือเดาถือบ่เพราะว่าเพิ่งเลี้ยงง่วงครับตัวนี้เงินเก็บก้อนแรกตัวนี้ซื้อมาแพงไหมตอนนั้นสมัยนั้น
สมัยนั้นซื้อมา130,000
130,000ถือว่าโอ้คนไทยบ้านเขาเจ้าซาเขานี่เนาะ
ครับยังไม่แพง ครับครับแมนครับ
ว่าคือกล้าซื้อง้อตัวเป็นแสน
แมนครับแมน
ว่าเป็นบ้า
แม่นบ่ครับเป็นบ้าซื้อง้อตัวเป็นแสน
แมนไหม ครับ
แต่ที่นี่เขามาเบิ่งแล้วเขามีความหลงใหลในง้อเท่าแล้วเบิ่งแล้วนะครับตัวนี้คือเป็นง้อเท่าที่มี pigment นะครับก็คือเครื่องคลิปหูดำเนาะ นะครับคลิปหูดำนะครับแล้วก็เครื่องเพชรดำพร้อมมันว่าครับตัวนี้นะครับ
ครับ
สายพอเขาตัวไหนครับพวกตัวนี้
พ่อเป็น ทีทอนแมนโซ่ครับ
ครับ
ครับผม
ที่นี่
JDH ทีทอนแมนโซ่
ครับที่นี่วงไงว่าตัวนี้เขาท้องว่างไหมคือผสมแล้วครับตัวนี้
ครับผม ผสมเอ้ยท้อง
ท้องดูแล้ว 851
ดูดอ 851ครับ
ท้องแล้ว
6 เดือนกว่าๆแล้วครับ
แยกเพศ
แยกเพศ
ครับ
ปาร์ตหนึ่งเพศสองเพศต่อไปคนรวยนี่ต่อไปจะได้ขายงวดตัวละหลายแสนนะพี่น้องครับพี่นี่คือวงไงคนผสมไว้แล้วแยกเพศมาแล้วครับ
นี่คือผลงานของเขา
ใช่ไหมครับได้ยินข่าวว่าใช้ CK ฟอร์มิกประจำมาอยู่นี่
ใช่ครับ
แมนวะครับ
แม่นครับแม่นครับ
กับ CK 20
<laughs> CK 20กับ CK ฟอร์มิกประจำนะครับเนาะมันเลยไหนผสมจริงไงนะครับคุณเนี่ย
มีแต่ปั้งเดียวนะนี่พี่หมูหัน
แม่นครับ
ฮะ
ผสมปั้งเดียว
ครั้งเดียวหมดเลยนะครับเนี่ย
ผสมครั้งเดียวหมดเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้
ปั้งเดียวหมดทุกตัว
หนึ่งที่จอดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็จอดครั้งเดียว
เอาอันนี้คือว่าไงว่าเขาใส่แบรนด์ CK อาหาร CK 20% แล้วก็ CK ฟอร์มิกกินตลอดเนาะ
ใช่ครับ
เฮ็ดให้ผสมติดง่ายทุกตัวเลยอันนั้นก็ปั้งเดียวจอด
ปั้งเดียวจอดไม่มีซ้ำ
อันนี้ก็ครั้งเดียว
ใช่ครับ
อันนี้ก็ครั้งเดียว
แม่นครับ
อันนี้คนบดตัวพี่นะครับปะตัวต่อไปพี่นะครับที่นี่ขออนุญาตถามคุณครูครับว่า วันนี้ผมมาเยี่ยมฟาร์มแล้วนะครับพอดีมี FC พิมพ์วันอยากจะได้พ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูง
ครับผม
ที่นี่ผมก็ได้มาค้นหาแล้วว่ายูเนี่ย มีตัวผู้สองตัว
ครับ
คุณครูมีแบงค์มาครับอยู่นี่
มีครับมีครับมีแบ่งอยู่ครับ
พาผมไปเบิ้งเนี่ยนะครับเพราะว่าบอกไงว่าผมบอกเลยว่าตอนเนี้ยนะครับพ่อพันธุ์หลายๆคนนะครับมีปัญหาเรื่องการผสมติดยากบันนี้นะครับขออนุญาต ให้เบิ้งตัวนี้ก่อนก็ได้ครับคุณครู
ครับครับได้ครับ
ที่นี่พี่น้องครับผมก็เลยว่ามีคนอยากได้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงแต่ว่าที่เนี่ย
ยังปีข้องเนี่ย ลุงปีข้องนะครับ
ถ้าเขาต้องการตอบโจทย์เรื่องกล้ามเนื้อนะครับพี่น้อง ตอบโจทย์เรื่องกล้ามเนื้อ บอกเลยว่าพี่น้องครับ
ปิดคอก
ตัวนี้เขาซื้อมาจากฟาร์มไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก แม่ลอล่าเนี่ยครับ
แม่ลอล่า
ใช่ครับ SM นะครับ 908 เนี่ย
SM สมันฟาร์มเหมือนเนาะครับเดี๋ยว
ใช่ครับใช่
อันนี้ลูกฟาร์มของลูกพ่อของเรา
ครับ
ลูกคอกของเขาเล่นนะครับ
ครับ
อันนี้คือเขาตีเบอร์ของจอมทัพแล้วมาตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
KT01
แล้วของเขาเอาเด็ดส่งจดไหมครับตัวนี้
จุดเรียบร้อยเป็นของฟาร์มเราเอง
จด ได้เรียบร้อยครับ
เอา ลุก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 บอกลาลุกเร็ว
อ่ะ
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งว่าตัวนี้อายุประมาณกี่เดือนนะครับวัวตัวนี้
17 เดือนครับ
16 เดือน 17 เดือนนี่นะครับเนาะ
17 17 นะ
อ่ะตัวนี้พ่อเขาตัวไหนครับ
เฮดโบโกต้าเมนโซ่ไหมครับ
อันนี้คือว่าไงพอนอกแม่พอนอกเลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ตัวนี้ คุณครูครับคิดว่าจุดเด่นเขาขึ้นอย่างว่าตัวนี้
เป็นงัวลึกครับพี่งัวลึก
เอาจังสี่จัดทางงามๆก่อนหันหน้าสีขายงัวผมบอกเลยว่าพี่น้องเอาลองจัดทาเบิ้งดีๆพี่น้องครับผมบอกเลยว่างัวตัวนี้ไม่ได้ขี้ลายเด้ คือผมเบิ้งแล้วตัวเนี้ย ผมเห็น งัวตัวนี้คือจะเป็นจุดเด่นคือเรื่อง pigment ก็คือคลิปหูดำนะครับแล้วก็เครื่องเพศดำนะครับแล้วก็เป็นงัวโบดพร้อมตัวนี้ครับแล้วก็จะให้เรื่องกล้ามเนื้อเพราะว่าเขากระดูกบ่ใหญ่เกินไป คือเขาจะให้ลูกก็คือให้เนื้อมาเลย ผมว่านะครับตัวนี้นะครับ จุดเด่นก็คือเรื่อง เขาเอ่นว่าเรื่องโบดเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุประมาณ17 เดือน
ครับ
คุณครูว่าจุดที่ชอบที่สุดคืออะไรวัวตัวนี้
ความลึกครับความลึก
ความลึกเนาะ
แล้วก็เนื้อมันหลายไหมครับ
เนื้อหลาย
เนื้อหลายเลยครับ
ตัวนี้เนื้อหลาย
ลึกแล้วก็เนื้อหลายแม่นครับตัวนี้
คือว่าไงอายุเขาเนี่ยได้ซื้อเขาก็ยังท่านในนั้นครับ
ครับ
แต่ว่าเขาสิเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้อายุ17 เดือน เอาคุณครูตัวนี้สิขายป่ะครับตัวนี้
ขายครับขายครับ
เอาจังสี่เนาะตัวนี้เห็นคุณครูขายราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้59ครับ
59,000 บาท
<laughs> ครับ
เอาพี่น้องที่แรกผมเขาคิดเขาว่าคิดว่า งัวบามันเลือดลอยจังซี่นะครับแล้วก็เป็นงัวที่คือว่าไงแม่พันธุ์เขาคือลำตัวยาวเนาะเราเป็นงัวที่เป็นมีข้อมาโบดเข้มนะครับ แล้วก็ที่นี่ตัวนี้ก็เป็นพันธุกรรมพอเขาก็เป็นพอนอกนะครับ แล้วก็จดทะเบียน F ให้เรียบร้อยแล้วจดใบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วใบเพชรให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมาเป็นแสนเนาะ
ครับ ครับพี่
ตัวนี้ห้องไว้แค่
59,000 บาทครับ
59,000 บาท
ครับผมต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
ราคานี้ต่อได้ป่ะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้พร้อมพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งถูกมุมเลยพี่น้องครับ
ครับ
มีตำหนิป่ะครับว่าตัวนี้
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีตำหนิ
ครับผม
ผมถามหัวใจอย่างคือกาขายราคานี้
<laughs> ก็จังไดล่ะพี่เอาตามความจริงก็อยากได้ ทุนมาสร้างโรงเรือนใหม่ครับเพราะว่าโดนไฟไหม้เลยครับพี่
ครับมองนี่ที่ว่าถือไฟใหม่นี่เห็นป่ะครับที่ถือไฟใหม่ว่าหันเห็นป่ะครับ
ครับแม่นครับ จะมาสร้างแม่นครับ ก็เลยจะมา
มีความเสียหายหลายบที่นี่
ก็เลยอยากได้ทุนมาสร้างโรงอาหารให้วัวใหม่ครับ
จริงๆแล้วเขาก็หักเขาอยู่เนาะ
ก็เลยจำเป็นต้องขายครับ ใช่ครับ
ว่าเสียมาพัฒนาไว้แต่ว่าบัดนี้เขาจำเป็นต้องได้เอาเงินมาใส่
ครับ
ก็เลยคิดว่าเขา เฟี้ยงกับใหม่ คอกทุกอย่างใหม่หมด เขาก็เลยจะมา ขายงวดตัวนี้เพื่อจะมาเฮ็ดลงเงินใหม่
ครับ
59,000คุณครูคิดว่าสิได้ขายภายในมื้อนี้เดี๋ยวนี้บ่ครับคิดว่า
<laughs> โอ้ถ้ามีคนมาก็ติดต่อได้เลยครับ
เพราะว่ามันบ่แม่นว่างัวตามตลาดนัดไหมครับเราเป็นงัวขี้ลายแล้วเป็นพันธุกรรมที่ดีนะครับผมคิดว่าราคา59,000
ครับ ครับ
บาทแล้วเป็นงัวโบดพร้อม
ครับ
เอาผมบอกพี่น้องฟังเด้อบางเทื่อครับงัวโบดมันจะให้แม่ให้ลูกดีพี่น้องครับเพราะว่าอาจจะให้ลูกสีแดงก็ได้งัวตรงสีครับเพราะว่าให้กล้ามเนื้อพร้อมให้เม็ดสีพร้อมพี่น้องครับตัวนี้เอาไปพัฒนาคือว่าไงว่าทุกมื้อนี้ครับงัวของเขาเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันผสมติดอย่างแล้วบางคนเนี่ยเขาเอาไปคุ้มฝูงกับคุ้มแล้วครับแค่ราคาแค่50,000กว่าบาทเลี้ยงไปอีกปีหนึ่งราคาเนื้อเกินราคา50,000แล้วเนาะ
ครับแม่นครับ ครับ ครับแม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
1,500 เอาไปขึ้นเคียงกับราคาเกินแล้วอันนี้ราคาว่าไม่มีขาดทุน
ครับ
ปะให้เบิ่งตัวต่อไปครับคุณครู
ครับผม
อันนี้บอกไงว่าเป็นงัวน้อยอยู่เพิ่ง17 เดือนครับแต่ว่าผมมักตรงนี้แหละสีดี ชอบตัวนี้ครับ ไปตัวต่อไปพี่น้องมาเบิ้งนะครับว่าผมบอกได้ว่าอยู่นี่นะครับก็ถือว่าเป็น อันนี้ตัวผูกันนะครับตัวนี้
ครับนี่ตัวผู้อีกหนึ่งตัวครับ
สมัยตะกี้เขากับว่าในกาสื่อลงทุนการเฮ็ดเหยียดเพจเนาะ เพราะว่าน้ำเชื้อเหยียดเพจมันแพงพอตะกี้
แม่นครับแม่นครับ
เลยใส่ล้มเพจเข้าไป ตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับตัวนี้
เป็นลูกของ RCR ลุงเจริญเหรอครับ
อ๋อที่ว่าตัวทีเขาเบิ้งหันเนาะที่ว่าเขาเก็บเงินก้อนแรกในการเขาซื้อเขามาไว้ในฟาร์มของเขานี่เนาะครับ
แม่นครับแม่น ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุจะเดือนนะครับว่าตัวนี้
ตัวนี้10 13 10 14 เดือนครับ
14 เดือน
ครับอ่ะยืนดี
อันนี้มันเป็นวัวหรือมันยักษ์นี่พี่น้องครับอายุ14 เดือนนี่พี่น้องทางวัวบ้านเขานี่ยังเป็นตัวหน่อยๆอยู่ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือ กระดูก
ครับกระดูก
โครงสร้าง กล้ามเนื้อ แมนบอ
แม่นครับ ดู
คุณ
เบิ่งกล้ามเนื้อตูดมันครับเยอะๆครับพี่
คือคุณครูลองยางไปลองยางกันไปข้างหลังบ้างครับพี่น้องครับตัวนี้ขนาดแค่14 เดือนกล้ามเนื้อมาจับลึกเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
พี่น้องครับจับเต็มพี่น้องครับตัวนี้นะครับพูดนะ แสดงว่ามันเป็นมาด้วยพันธุกรรมของเขาเนาะตัวนี้คือกระดูกโครงสร้างไงแค่14 เดือนนะครับ
ครับ
เขามีชื่ออย่างตัวนี้ครับ
ออสการ์ครับออสการ์ครับ
ออสการ์ ขอถามพอเขาตัวเด็กครับตัวนี้
พ่อเป็น V8 279/7 นะครับ
V8
ใช่ครับตัวลีนาวนะครับตัวลีนาวตัวนั้นครับ
ปาดพี่น้องครับสาย V8 คือสายเนื้อเนาะเป็นพันธุกรรมที่ทรงลูกเรื่องกล้ามเนื้อเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นงัวทีเขาเอิ้นว่าเป็นสายทีอมตะในเรื่องของวัวเท่า
ครับ ครับ
อันนี้ลูกของ V8 ครับตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
พ่อเป็นลีนาวด้วย
ครับ279/7นะครับ ที่
พี่น้องครับ V8 279/7 นะครับเนาะเป็น
ไม่มีเขาตั้งแต่กำเนิดเลยครับเดี๋ยวนี้
ไม่มีเขาแต่กำเนิด
ใช่ครับ
เชื่องเนาะ
เชื่องเชื่องครับ
พี่น้องครับเบิ้งง่ายๆพี่น้องครับอันนี้คืองัวทีพันธุกรรมดีพอเขาเป็นลีนาวขออนุญาตให้ไอ้บอยพี่น้องฟังแนวลีนาวคืออย่าง
คืองัวที่ได้คะแนนนะครับการให้ลูกที่ ติดอันดับนะครับของสมมุติเขามีเกณฑ์ไว้อย่างนี้นะครับ
ครับ
มันให้คะแนน ให้ลูกได้คะแนนหลายในสนามประกวดนี่นะครับมันก็สะสมแล้วก็สิได้เป็นคืนลีนาวจังซี่นะครับ
ครับ ครับอันนี้คือลีนาวเนาะคือว่างานให้ลูกดี
ครับผม ครับ แม่นครับ
หลายโตในสนามประกวด
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเป็นลูกของ V8 พี่น้องครับพี่น้องอันนี้คือถ้าผู้ใดต้องการเอาไปคุ้มฝูงเนาะผมเบิ่งแล้วนะขนลุกเลยพันธุกรรมระดับโลกพี่น้องครับ V8 นี้นะครับแล้วก็14 เดือนเนี่ยก็17 เดือน โบได้ยังสี่ได้บ่
<laughs> ครับ
ฮะ
ครับ
มาพอเดี๋ยวสิว่าผมบอกปากเสียเนาะตัวนี้อายุแค่14 เดือนแต่ว่าตัวใหญ่กว่าอายุ18 เดือน17 เดือน
6ยังไม่ถึง17หรอก
16ยังไม่ถึง17เนาะ ราคาครับคุณครู
ตัวนี้ <laughs> เปิดไว้อยู่89ครับ89,000ครับผม
89คือ80,000กับพันบาทเนาะ
ครับ
อันนี้คือเขายังหวงแหนพันธุกรรมของเขาอยู่
ครับครับ
แต่ว่าเขากับเปิดไว้เพราะว่าเพื่อมีคนที่เขาเจ้าต้องการ
ครับ
พันธุกรรมของเขาคือใบเบิ้งไปถึงเขาแล้วคือพอเขาเป็นลีนาว
ครับ
แล้วก็แม่เขาเห็นแม่เขาแล้วนะครับ
ครับครับแม่นครับ
มาจากกันก็
ลุงเจริญฟาร์ม
ลุงเจริญฟาร์มนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือพันธุกรรม คือเขาคัดแต่ท็อปๆเข้ามาในนี่แล้ว
ครับแม่น
บัดนี้เขาขายบ่ราคาบ่ฮอดแสนเนาะ
ครับแม่นครับ
ปกติหันห้าไอ้งัวที่พันธุกรรมดีๆ เขาต้องขายในราคาแพงเพราะว่าหันห้านักพัฒนาจริงเขาจะบ่ได้สนใจเรื่องสีเนาะเขาจะเบิ่งคือกล้ามเนื้อครับแล้วก็การส่งลูกจริงนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาโอเค เขาอยากจะนอนแล้วครับ คุณครูครับที่นี่ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มเฮาหรืออยากจะมาซื้องัวสองตัวเนี้ยนะครับ คุณครูสามารถติดต่อช่องทางไหนนะครับ
ทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ก็ชื่อแซมนอนี่เย็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็เบอร์ 089
ครับ
417
ครับ
9899
ครับ
นะครับ
อันนี้คือเบอร์คุณครูแซมนะครับเนาะ
ครับผม
สามารถมาเยี่ยมชมได้โทรหาก่อน
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอะไรครับคุณครูสวัสดีครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ